อีกชิ้นหนึ่งค่ะน้องๆค่ะ อีกชิ้นหนึ่งเยอะเลยเนาะเลขของเราหวยของเรา จะเล่น จะเล่นไหวไหมก็ดูเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะน้องๆไม่จำเป็นต้องต้องต้องเล่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเล่นตามนะคะ เราแค่ดูเป็นแค่แนวทางก็ได้นะคะน้องๆค่ะนะนะ นะคะพี่ให้แค่นี้อย่างนี้ง่ายง่ายดีนะ อันนี้อันนี้ของเขาเลยนะ พี่กลัวแตกสามตัว ถ้าแตกสามตัวน้องๆเล่นได้เลยเนี่ยอันนี้ เนาะลาวสตาร์เนาะเขาเข้าดีเนาะ เนาะ ไม่เข้าวิ่งรูดก็เข้าสามตัวสองตัว อันไหนเข้าดีพี่ก็ทำให้ทั้งหมดเนาะ นี่ไงเขามีชุดรวมเขาอยู่มีชุดรวมนะคะน้องๆทุกอันเนี่ยมีชุดรวมนี่คือตรงนี้ เราจะวิ่งรูดได้เลยนี่รูดนี่เด่นเขาศูนย์หนึ่งนะคะ จะเล่นทุกรอบก็ได้ก็มีนะ มีเกือบจะทุกตัวเลยนะศูนย์หนึ่งเห็นไหม เออแปลกเนี่ยอีกแล้ว พี่เพิ่งมาดูทำไมมันเยอะ โอ้มันเป็นไปได้เหรอหวยมันจะมาอย่างนี้เหรอทุกรอบมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะน้องๆค่ะ มันอาจจะเออสลับกันก็ได้อันนี้มาศูนย์ อันนี้มาเจ็ดอะไรก็ได้นะคะ อันนี้มาหนึ่งอันนี้มาห้าก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะบางครั้งก็อาจจะมาพร้อมกันอย่างเงี้ยเนาะ ใครจะไปรู้ทำเสร็จแล้วมาดูแล้วตื่นเต้นเลย พอมาดูแล้วอ้าวทำไมเลขมันเหมือนกันหมดเลยอะ่ะ มันถึงได้เด่นนะคะ มันถึงได้ประมาณนี้ชุดรวม แค่นี้จริงๆนะ นี่จะเป็นนี่เลยนะชุดรวมของเขานะเนาะเป็นของลาวสตาร์เลยเนาะ <laughs> อันนี้ก็รวมได้อันนี้ก็รวมได้ นะคะน้องๆเนี่ย โอ้ง่ายไหมอย่างเงี้ย พี่ง่าย นะ ง่าย แล้วก็วิ่งรูดเอาเนาะก็ดูดูเป็นแนวทางนะคะดูดิ อะไรหกเจ็ดอะไรก็ไม่มีเนาะไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่ทำไม่นั่นมันก็ต้องมีแหละมันก็ต้องมีแหละเนาะ หกเจ็ดเก้าอะไรไม่อย่างนี้เนาะ จังห้าเก้าห้าแปดอะไรก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะ เออสี่ สามอะไรก็ว่าไปเนาะ ถ้าพี่ให้ห้าตัวมันก็ต้องมีอยู่แล้วอ่ะอืมอันนี้พี่ให้เด่นเด่นเฉยๆให้เด่นเด่นให้วิ่งรูดนะ นะ ลองดูค่ะ ว่าหนึ่งศูนย์ของเราจะมาไหมพรุ่งนี้ เนาะชุดรวมชุดรวม นะคะน้องๆค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านแค่แนวทางนะคะชอบก็จิ้มนิดหน่อย นะคะ ก็ลองดูอันไหนไหลเราก็ดู เนี่ยแต่พี่ให้ศูนย์หนึ่งนะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งไปเลยไปเลย ลองดูสักตั้งนะคะก็ไม่แน่นะเริ่มตั้งแต่นี่เลยศูนย์หนึ่งมานี่มานี่ เออตลกดีนะถ้าเข้าทุกมันก็เป็นไปไม่ได้อีกละค่ะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ ได้เวลาพักผ่อนอีกแล้ววันนี้ พอดูท่าจะไม่ไหวละเป็นยังไงไม่รู้สงสัยจะเป็นหวัด นะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะน้องๆค่ะรวยรวยปังๆไปด้วยกันเนาะ แนวทางของเรามีให้ลุ้นให้ดูทุกวันเนาะ ไม่ต้องไอ้นั่นก็ได้ดูดิเห็นไหมพี่บอกแล้วดาวดาววีดาวไอ้นั่นอะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเล่นนะคะไอ้ดาวปกติพี่ดูดูแล้วมันมันมันเหมือนจะไม่แบบ ยังไงอะมันเปลี่ยนอะ งงนะพี่ก็งงพี่ทำมาตั้งนาน มาเปลี่ยนสองครั้งละ ครั้งนี้ก็สามวันนี่วันที่สี่ละ พี่สักท้อแล้วล่ะไอเนี่ยไม่อยากให้น้องๆเสียตังค์เนาะ เสียตังค์โดยเปล่าประโยชน์ เพราะช่วงนี้พี่ไม่มั่นใจเลย อืม หวยออกทุกวันออกทุกวันแล้วทีนี้เลขมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มั่วตัวไปหมดเลยพี่เลยไม่รู้ว่าจะบวกลบคูณหารยังไง มันไม่เหมือนเดิมค่ะน้องๆทำเหมือนเดิมแต่แต่เลขไม่เหมือนเดิมละเคลื่อนไปไหนไม่รู้ เขาน้อยใจอะไรของเขาไม่รู้นะ นะคะน้องๆงงไหม เนาะพี่ยังงงเลยพี่ทำอะ ทำไมสามวันติดต่อกันสี่วันไม่เข้าอ่ะ งงสิ น่าจะแตกสามตัวนะวันนี้เนาะ พี่เหนื่อยลุ้นอะพี่ไม่อยากเข้าไปลุ้นเลยแต่พี่ก็ไปแอบดูอยู่นะหลังกำแพง นะคะ เกือบแตกสามตัวเนี่ย น่าจะมานี่เนาะน่าจะไปนี่เนาะเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งใช่ไหมอันนี้ของลาวสตาร์ของเราเนาะใครจะไปรู้ล่ะเนาะ ใครจะมาอัจฉริยะ อัจฉริยะแล้วก็เก่งขนาดนั้นเนาะ พี่ก็ไม่ส่องได้เนาะถ้าพี่ส่องได้โอ้พี่คงรวยเลยเนาะ รวยล้นฟ้าเลยอะถ้าจะหืมซื้อทุกวันถูกทุกวันจะไปซื้อที่ไหนใครเขาจะขายให้เนาะ ว่าไหมน้องๆประมาณนี้ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะรวยรวยปังปังกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ